สวัสดีครับ ผม N Hazs นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mental Hospital 2 นะครับ อันนี้ผมจะเล่นใหม่ซะหน่อย เอามาเรียบเล่นใหม่ๆอะ ซึ่งผมก็เคยเล่นลงช่องไปแล้วแหละ แต่นี่จะมาเล่นใหม่ไง <laughs> โอเค เดี๋ยวรอมันขับถึงโรงพยาบาลก่อน ระหว่างนี้ก็ดูฉากไป จะไปขับรถ โอเค ถึงแล้ว อ่ะ มันโหลดอยู่ รอมันโหลดกัน มัน loading เสร็จยัง เสร็จแล้ว เออ เสร็จแล้ว บรรยากาศก็ เหมือนเดิมเลยนะครับ บรรยากาศแม่งไม่เปลี่ยนไปเลย ห้าทุ่มสี่สิบ ตามหาซีเดลอฟ ไปครับ ซีเดลอฟนี่ที่ผมรู้มาคือมันเป็นทหารนะครับ ซีเดลอฟเป็น ร้อยโท ยศร้อยโทอะซีเดลอฟที่ผมรู้มานะ เกมเนี้ย โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนี่ ตั้งแต่ที่ผมไม่ได้เล่นนาน เหมือนเดิมทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย night vision ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนเช่นเคย ขึ้นไป ขึ้นไปดิ อ้าว ไม่ขึ้นดิ แฟ้ม โทลิก มันเมาอีกแล้ว แล้วมันก็หลงทำกุญแจหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่ที่มันไปนอนแถวน้ำพุ แล้วมันก็ยังไม่หยุดดื่มอีก มันดื่มหนักตลอดเลย Professor โกรธมาก ไอ้เหี้ยโทลิกทำกุญแจหายนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาแถว น้ำพุใช่ไหม ไอ้โทลิกแม่งทำกุญแจหายเหี้ยมึงนี่เหี้ยจริงๆเลย <laughs> โอเค น่าจะเป็นแถวนี้แหละ น่าจะใช่อะ เอ้า ตรงไหนวะ ไม่เห็นมี อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ เอามา เอาโอเค ได้มาละ ไปกันเลย เอาไปไขประตูกัน เหี้ยแม่งเป็นหวัดหมดแล้ว night vision เวลาเปิดในที่สว่างๆมันจะแสบตา ผมรู้สึกว่างั้นนะ ผมคิดว่างั้นนะ มันเวลาเปิดในที่สว่างๆมากๆมันจะแสบตา แต่ก็ดีกว่าไฟฉายนะ ไฟฉายมัน เห็นแค่ตรงกลางไง แต่ night vision นี่มันเห็นรอบๆไปเลย ผมก็คงไม่อยู่นิ่งเฉยในโรงพยาบาลอย่างนี้ ผมต้องรีบออกจากที่นี่ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดที่นี่ เอ้า กูยังอ่านไม่เสร็จ <laughs> ไปซะละ ไม่เป็นไร อ่านไม่เสร็จไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ ห้าทุ่มห้าสิบห้า Inter Hospital อ่ะ เปิด Night Vision เดินมา กุญแจ แล้วก็เจอคอม หนึ่งเครื่อง เดี๋ยวนะ Professor พรุ่งนี้จะปิด ถึง5 ทุ่มเลยใช่ไหม เพราะว่าแขกกำลังจะมา เราพร้อมที่จะต้อนรับแขกกันแล้ว อีกอย่าง ผู้ป่วยของคุณที่จัดยาให้ไป และตอนนี้คุณควรมีมาตรการป้องกัน ไม่ให้ ใครที่ไหนก็ได้ควรเข้ามา ข้างในนี้ อ๋อ ไม่รู้ว่าแปลถูกเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็อ่านเท่าที่เข้าใจนี่แหละ แล้วก็แปลเท่าที่เข้าใจมันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายากจริงเลย อ่ะเลี้ยวมา เลี้ยวเลี้ยวโอเค ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยมันก็ เดินต่อไปอ้าวไอ้เฮียนี่ โอเค ถ้าอยากไป mission ต่อไปต้องเดินไปหามัน ไม่ใช่ mission ดิ chapter ไอ้เฮียกูพูดผิด chapter ตี 1:20ไป หากล้องมา โอเคได้กล้องมาแล้ว ไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง เก็บมา โอ้โหมึงเปิดประตูให้กูอย่างนี้เลยเหรอ สุดยอดพี่ <laughs> มึงเปิดประตูให้กูอย่างนี้เลย เดินต่อไป เอ้าใครเดินมาเนี่ย ใครเดินไปวะนั่น แล้วนี่อะไร โอ้แสบตาเฮียปิดก่อนเลย เงินเหรอ เงินสหรัฐ เนี่ยดูดิกองเต็มพื้นเลย อ้าวโน้ต ใบรับรองแพทย์เซอร์กิตโรงพยาบาลสังแต่เมื่อคืนวันศุกร์ถึงวันเสาร์ จะปิดปรับปรุงส่วนการทดลองให้ เป็นเรื่อง ความลับ ของแล็ปท็อป อ๋อ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก <laughs> มันหมายถึงอะไรมันบอกว่าจะปิดปรับปรุงโรงพยาบาลแล้วก็ ส่วนการทดลองเป็นเรื่อง ยังไงดีเป็นเรื่องลับอ่ะประมาณนั้นมั้ง อะไรผ่านหน้ากูไปก็ไม่รู้ อ้าวมีคนมาเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน แอบในนี้ เฮ้ย มันมาได้นะ เฮ้ยมันมาได้นะไอ้เชี่ยที่ผายแล้ว เอากูตาย โอเคครับเดินต่อไปเลยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีใครตายด้วย เมื่อกี้สิ่งที่คุณเห็นเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> เดินมาแอบเดินมาแอบ มันมาไหม มันไปยัง น่าจะไปแล้วแหละใช่ไหม โอเคมันไปแล้ว โน้ตบุ๊ก ยาของเราเหมือนถูกขโมยไป นายคิดว่าเป็นเรื่องตลกมากหรือไงที่นายคิดอย่างนั้น ก็ดีดิ professor ผมไม่อยากจะออกค่าใช้จ่ายกับคุณวันนี้แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณควรตกลงกับผมก่อน และคุณก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับ เรื่องการทดลอง จนถึงพรุ่งนี้คุณก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันอยู่ดี เออ อย่าคิดอะไรมากเลยนะ ฉันก็ไม่สนใจอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว อ๋อ อีกคนนึงบอกว่าคุณอย่าไปยุ่งเรื่อง การทดลองมาก แล้วผมไม่อยากออกค่าใช้จ่ายอะไรคุณแล้ว เอ้ย คุณไอ้เส้นนี่มันอะไรวะ เอออย่ายุ่งกับมันเลยอย่ายุ่งกับมันอย่ายุ่งกับมัน อย่ายุ่งกับมันเลยดีกว่า ไป เดินไปสักพัก โอ้ยเหี้ยดิเหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> ตกใจหมด อ่ะเดินต่อไป อ้าวเลือด เอามาห้อยแถวเนี้ยนะห้อยไปมั่วมึงอะ อ่ะเดินต่อไปเดินต่อไป เดินต่อไป โอเครอมันโหลดก่อน chapter 4นะครับ โหลดมายัง5 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่5 ทุ่ม ตี 1:50ไปตามหาประตู ดำเหรอ เออนั่นใช่ ซีดีลอฟอ่ะ ใช่ไหมน้ำพลร้อยซีดีลอฟไหมที่ผมเห็น ใครที่มาเห็นโน้ตนี้ ขอให้ออกจากอาคารนี้ไปเลยเพราะคุณไม่ควรเข้ามาที่นี่กองกำลังพิเศษของผมที่เข้ามาในนี้ แต่ละคนเหมือนผมพาพวกเขามาตาย และศัตรูมันได้ยินสิ่งที่เราพูด และในห้องใต้ดินของโรงพยาบาลนั้นไม่ควรจะไปยุ่งเป็นอย่างยิ่ง โรงพยาบาลทำงานแย่มากและ บันทึกไดอารี่นี้ผมให้ professor บันทึก เก็บเอาไว้ในแล็ปท็อปของเขา แล้วก็มีอาวุธใหม่ biological จากร้อยโทซีเดลอฟ อ๋อซีเดลอฟน่าจะเขียนไว้ก่อนตายมั้งผมคิดว่างั้นนะ แต่ที่ผมเดาแล้วซีเดลอฟน่าจะเขียนไว้ก่อนตายอ่ะ อาจจะใช่ เฮ้ยใครวะนะ ใครวะนะอย่ามายุ่งกับกูนะ ใครไม่รู้แต่มายุ่งกับแต่อย่ามายุ่งกับกูนะ โอ๊ย อะไรเนี่ย เพลงแม่งเฮียอะไรวะ อ้ายแม่ง อ๋อแม่งอะไรวะเนี่ยเพลงแม่งดังมากเลยเดี๋ยว กูออกก่อนเลยออกก่อน อ่ะในวิชั่นเพลงแม่งเสียงดังมากเลยอะ โอ้ยแถวนี้เสียงดังเสียงดัง ในคลิปผมไม่รู้ว่าคุณได้ยินเสียงเพลงไหมนะแต่ผมได้ยินแบบดังมากเลยผมใส่หูฟังเล่นเนี่ย เอาไอ้คนบ้าไอ้เหี้ยมันจะตีกูไหมเนี่ย มันตีกูไหมโอเคไม่ตีไม่ตี โอ้รอดไม่ได้ก็ดีแล้วรอดไม่ได้ก็ดีแล้ว ในห้องนี้มีอะไร ห้องนี้ก็ ไม่มีอะไรดีหว่า งั้นเดินไปเลยแล้วกัน ออกจากที่เนี่ย โอ้ยเฮียแม่งเลย กว่าจะออกมาได้เฮียแม่งเสียงดังชิบหายเพลงแม่งมา หูผมเกือบแตกอะ หูผมแทบแตกเลยเมื่อกี้เนี่ยเพลงมันมา ตี 2:40ตามหาไฟล์เอกสารและ โน้ตบุ๊ก หรือแล็ปท็อปนั่นแหละที่ผมเรียก โน้ตบุ๊กเมื่อกี้ดิ หาไฟล์เอกสารใช่ไหมอ้าวใครวิ่งไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ใครวิ่งวะเมื่อกี้ดิ เดินต่อไป อ้าว ใครวะนั่น แต่อย่าไปยุ่งเลยในนี้มีแล็ปท็อป เรามาหาแล็ปท็อป นี่ไงเจอแล้ว อ้าวแฟ้มเอามา เอากูจะอ่านแฟ้ม กองกำลังพิเศษ พัง ลูกกรงเข้าไปโรงพยาบาล ในห้องใต้ดินและตอนนี้ก็เจอผู้ป่วยหลุดออกมา หัวกะทิของกลุ่มเราพยายามจะจับเขา แต่เขาจะพยายามจะตาย เพราะว่าปวดหัวที่ไปจับ คนบ้าที่จะหนีออกจากโรงพยาบาล อ๋อ อ๋อ คือ ไอ้รถ ไงดีไอ้รถ 3-4 คันที่เราเห็นอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่คือ ทหารเหรอ ทหารที่แบบออกงบให้กับโรงพยาบาลแล้วทดลองนู่นทดลองเนี่ยนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะผมก็ไม่ได้ เข้าใจอะไรขนาดนั้นนะ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะผมก็อ่านพอเข้าใจอ่ะโอเคเจอแล้วเอกสาร ภาษารัสเซียด้วยไอ้เหี้ย เอาศพ ศพเหรอเหยียบแม่งเลยเหี้ยจำยีจำยีสัตว์เหยียบศพ บูลลี่ศพไอ้เหี้ยไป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  ไปก่อนไปก่อนไม่เอาไม่เอาเหยียบมันเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาแล้วมันไล่ตบกูไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอา เดินต่อไป เลี้ยว แต่ chapter นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลย มันโล่งแบบโล่งเลยมันไม่ค่อยมีอะไรเลย โอเค รอมันโหลดก่อนครับ ไป chapter ต่อไป chapter 6นะครับ เกมนี้มัน chapter มันสั้นอะ ถ้า chapter มันยาวผมควรเล่นเป็นพักเหมือนเมื่อก่อนอะ ตี 3:25ออกจากห้องใต้ดิน ถ้า chapter มันยาวผมควรเล่นเป็น part อะแต่นี่มันสั้นไงผมเลยเล่นแบบทีเดียวจบเลยแล้วกัน เมื่อก่อนผมเล่นแบบเป็น part เป็น part อะ ซึ่งแม่งไม่คุ้มเลย <laughs> มันรกช่องอะ ผมไปลบออกแล้วก็เล่นใหม่อะคุ้มกว่าเยอะเลย คือแบบเล่นทีเดียวจบ เพราะว่ามัน น้อยไง ถ้าเป็นเกมคอมส่วนใหญ่มันจะแบบ chapter หนึ่ง chapter หนึ่งคือ ชั่วโมงหนึ่งกว่าจะจบอะ chapter หนึ่งบางเกมแม่งกว่าจะจบคือนานนะ แต่ถ้าผมมีคอมผมคงอยากจะเล่นเกม ในเรื่องคอมสักเกมหนึ่งถ้าผมมีนะตอนนี้ผมยังไม่มีไง ตอนนี้ก็เล่นไปก่อน เอ๊ะเสียงอะไรวะ ตึงตึงตึง เสียงอะไรมันไงกูว่าแล้วกูว่าอยู่เสียงอะไรมึงนี่เอง ไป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 มันไล่หลังกูอยู่มันไล่หลังกูอยู่ อ๋อมันไล่หลังกูอยู่เนี่ยกูได้ยินเสียง เอ้ยเสียงมันเป็นอย่างนั้นจริงนะเนี่ยผมทำถูกไหม โอเค พอถึงตรงนี้มันจะไม่ไล่เรานะครับเพราะว่า ผมจำได้อยู่ ผมเคยเล่นมาแล้วแหละแต่ผม ไม่รู้ไงผมเล่นมาก่อนไง <laughs> เดินต่อไป ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนี่ย Hospital 2ไม่ค่อยมีอะไรนะจริงมันไม่ค่อยมีอะไรมาก เรื่องก็เส้นตรงมาหาแค่ มาหาคนหาย จากหาคนหายไปหาของเหี้ย ตี 3:45 ตี 3:45แล้วตอนนี้ ไป ตี 3:45ทำไมรู้สึกว่าเวลาในเกมมันเร็วอย่างวะ เร็วมากเลย โอ๊ย ทางออกเนี่ย อ๋อนี่คือเราจะ หนีจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ โอเคครับ chapter สุดท้ายแล้วของเกม ไป รอมันโหลดแป๊บนึงนี่ chapter สุดท้ายนะ ห้าเอ้ยไม่ใช่ห้า ตี 5:50ออกจากโรงพยาบาลแล้วไปขึ้นรถ อ๋อ ตี 5:50โอเคครับตอนนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียวนะอย่าหันไปมองหลังถ้าคุณหันไปมองหลังคุณมีโอกาสตายนะเหมือนไอ้เหี้ยที่กำลังวิ่งดักหน้ากูอยู่เฮ้ยเดี๋ยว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  อย่ามาดักกู <laughs> อย่ามาดักกูกูรู้ มึงอย่าคิดกูไม่รู้นะ ถ้าผมหันหลังไปดูผมว่ามันไล่ผมมา 3-4 ตัว อย่าหันไปดูเลยเหี้ยมันเรามีโอกาสตายโอเครถขึ้นรถ รอดแล้วรอดแล้ว บอกกูจะรอดไอ้เหี้ย สุดท้ายนะครับ อ่ะผมไม่พูดแล้วกัน สุดท้ายก็ to be continue สุดท้ายเราก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ โอเคครับ สมควรกับเวลาแล้ว ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ